ข้าวทิพย์ <coughs> ข้าวทิพย์ห้วยสลาแซ่บบ่ เห็นเขากวนอยู่มื้อวานนี่
ผมบ่ทันได้ไปใกล้เขาเลยครับถ้าคุณมัดอยู่นี่อยู่ทั้งพี่
แล้วล่ะบ่ทางพุ่น แล้วแล้ว
ใกล้เพิ่นครับผม
เขากวนแล้วยัง
แล้วแต่หมู่บ้านเขากวนแล้วเขาขายให้20
กวน
ให้กระป๋องละ20สิ ป๋องละ10 แล้วก็ได้กำไรกำร้อน
เท่าใดก็เขาขายจัง
10 บาทท่านใดกระป๋องน้อยๆบ่ ป๋องปนนะนะ คำเดียวนะ
โอ้ยกระป๋องปน
ป๋องปนก็น้อยเดียวตั้ง10 กว่าบาท
แม่ผู้ใหญ่ยุ่งไหนวะแม่ผู้ใหญ่
สีออกเหลืองๆจังไดดอกเห็นยายรัด
เขาใส่
ยายรัดนี่อยู่
ใส่ผลไม้
ใส่บักอื้อ
โอ้ยแบบนี้อันบ้านอาทิตย์เนาะบ้านยังเห็นนี่ใส่ผลไม้ว่าเป็นสีน้องโคตร
อาจารย์ผมเรียนแต่ยุคพี่ผมเลยบ่ฮู้เรื่องของเขาดอกอยู่ห้วยสลานั่น
เขากวนมือเดียวกันบ่แม่นติกับห้วยสลาน้องเห็นเจียว
ผลไม้กวนมันบ่ได้ใส่ ผลไม้
ห้วยสลากับมือเดียวกันแหละ
ผลไม้รวม
เฮ็ดหมู่บ้านนี่เนาะเสา
เฮ็ดข้าวทิพย์ผลไม้
โอ้ยน้องโคตรให้กิน
อันนี้ของยายน้อยเด้อนี่
เอาไว้คนนี้เด้อใส่ถังอันนี้ จะลงเฟซบุ๊กแล้ว
เสร็จน่ะฮู้จักฟ้าวจ่ายแน่ล่ะแซ่ไว้ปาน
โอ้ยเป็นเดือนเหลือ2 เดือน
อาหารทะเลหลาย
ปีข้ามปีปีนา
รถผ่านนี่บ่อยากจอดเลยแหล้ว
ยินบอกปีนาแล้วใช่ไหม
พอค้าก็บ่มีทุนคือกันเด้
กลงกลง
ลงเฟซไปลูกแม่พูดดู
แล้วล่ะบ่นี่ ใกล้แล้วยัง
หมดแล้วก็สิได้นอนหลังหัวโค้งก็ไม่ได้นอน
ใกล้แล้วล่ะบ่
ประจานประจาน
ถ้าบ่แล้วง่ายไปนอนจักตื่น ฉีกเลยมันจะง่าย ฉีกเอาคนละน้อย
แต่แม่ที่ลาจะเอาอันทีก็เอาร้อยได้ลูก เอาตัวเลขร้อยที่ก็ได้ร้อย
เขาจองเบิดยังนี่มีคนจองเบิดแล้วติ
น้อยๆจองพุทธเจ
นึกว่าขายบ่ออกเฮ็ดที่หลังเขาลงเฟซกันเขากินจนเอียแล้ว <laughs> บ้านใดน้องจานเกี้ยวสีเหลืองไอ้ไฮซ้ำน้ำส้มล่ะสีน้ำส้มล่ะ
ก็บ่รู้หรอกว่าใส่
เขาใส่ผลไม้
คือน้ำส้มนี่แหละ
ใส่ผลไม้ หนู
และบ้านห้วยสลาบ่เห็น
หาหน่อยมาให้แม่แน่เดี๋ยวลูกเด้อหุ่นจักรยานแม่อีทางคุณเด้อ
เขาเฮ็ดแล้วนะของเขามันแล้วแล้วมันสีออกเหลืองๆ เขาใส่ถาดแล้วนะ
เขาใส่ผลไม้หลาย
ของเฮาเนี่ยมันจะออกดำๆเขียว
ใส่ของเขาก็ใส่สู
ๆสูตรไผสูตรมัน ไผดีไผอยู่แหละ บางบ้านเห็นเฮ็ดปีเดียวมิดซีรีเลยจังหนองโพด บางบ้านก็ เฮ็ดอยู่ซุปี
วัดใหญ่บ่ได้เฮ็ดหลายละมั้ง
นี่เฮ็ดเท่าใดนี่หก วัดใหญ่วัดใหญ่สองว่าติ สองเป็นสี่
สองเป็นสาม
เดี๋ยวคือเฮ็ดหน่อยแท้ ต้นตำรับแท้ๆคือเฮ็ดหน่อยแท้ <laughs> บ่มีคนจอง สูตรบ่เข้มข้นละมั้งเขาเลย หาจองทางอื่นเอามาจองวัดป่าเบิดละมั้ง ต้นตำรับข้าวทิพย์กับวัดใหญ่ตัว แตกสานาโมเบิดแยกวงเบิดแล้วบ่ ผลประโยชน์บ่ตรงกัน แต่ก่อนยายช่วยที่กำกับอยู่หั่น
ยายถึงเนาะ
ได้เผิงเล่าก็ได้เผิงเล่าบ่สำบายเล่าชราแล้วเล่าก็วางมือแล้ว หกกระทะเป็นเจ็ดติ หก ฮะ หกเป็นเจ็ด อ๋อเพิ่มอีก มาพ่อกัน
ดูตัวดินลงเนี่ย
บ่ได้มันบ่ได้ฮอดเจ็ดบ่
บ่ได้เลย
บ่ดีเลยบ่แตกเลย
นี่ก็สู่กันกระทะละสองคนเลย
โอ้ยของฟรีหมด
เจ็บเฮียนละเท่าไหร่
60 บาท
60 บาท ปีนี้บ่มีสายดาว
มี
ฮะ
สอยดาวก็มี
แม่แจ๊ค จ้าเข้ามาส่งเหรอ
ไอ้ว่าเขาว่าบ่มีสายดาว
มีค่ะมี
ไปอันนี้
อันนี้เราอันเป็นหน่อยก็แม่ เอาไปคืนหน่อยมีก้มไปเมื่อยหูไปตึงมาสิ ไปเมื่อยหูไปตึงเลยฟังไปเงี้ย เลยเร็วเร็วถ้าเจ้าไปอุ่นก้อนมาเร็วเร็วดอก
เอาข้าวทิพย์นะครับ ถาดละ200จองโดยตรง
ร่างสามสีเลย
กำลังสอง กระทะที่สอง
ข้าวทิพย์ข้าวทิพย์
จะเป็นความใจหนาแล้วปะเนาะ